สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์เดี๋ยวทริปนี้สิพานั่งเรือลอดถ้ำกองลอไปเที่ยวหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งบ้านนาตาลเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการเดินทาง โดยเรือโดยสารลอดถ้ำที่มีความอัศซีนที่สุดที่แขวงคำม่วนครับ น้ำไหลออกมาจากถ้ำกองลอพี่น้องไหลแห้งขนาดครับ เสียงคล้ายๆเสียงน้ำตกเลยครับ บรรยากาศแบบนี้ต้องเอาเรือมาล่องแก่งครับพี่น้อง น้ำหน้าถ้ำมีไหลเชี่ยวขนาดครับ ประมาณนี้ทำอากาศเย็นๆ นั่งเรือข้ามในประมาณสิบห้าที่กระฮอดอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้เรือพี่น้อง ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับพี่น้องเส้นทางนั่งเรือลอดถ้ำกองลอครับไปเบิ่งบรรยากาศกันว่า ในช่วงนี้ฟังทางนั้นมันจะเป็นยังไงนะพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว ทีนี้ผมมาครับเพจ เต้ตลอนทัวร์ฝากไปติดตามไปด้วยครับ ถึงแล้วครับปากถ้ำกองลอครับพี่น้องพอแล้ว ฟากหนึ่งครับของถ้ำกองลอครับ แสงธรรมชาติหมู่บ้านกลางป่าครับสวยงามแห้งพี่น้อง บรรยากาศ เป็นถ้ำที่มีความยิ่งใหญ่อลังการนี่คือฮันซีนแล้วก็ไฮไลท์อีกวันหนึ่งในการมาเที่ยวที่แขวงคำม่วนครับพี่น้อง กองลอครับถึงแล้วครับ สวยงามแห้งครับบรรยากาศคือบรรยากาศการนั่งเรือ มาเที่ยวชมถ้ำกองลอซึ่งเป็นถ้ำน้ำลอดขนาดใหญ่ครับมันเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองพุนคำและก็เมืองนากายครับ ฟากเมืองพุนคำแม่นบ้านกองลอฟากเมืองนากายแม่นบ้านนาตาลหมู่บ้านนาตาลนี่เพิ่นใช้การสัญจรผ่านทางเรือลอดถ้ำกองลอตอนนั้นครับพี่น้อง มื้อนี้มากินเฟอหมู่บ้านกลางป่าในลาวถ้ำกองลอแขวงคำม่วนครับพี่น้องอันนี้บ้านนาตาลเนาะอันนี้เนาะ
เลยนาตาลแขวงคำม่วนเมืองนากาย
โดยแม่ค้ามีอย่างขายในแม่ค้า
อ๋อมีคือมีข้าวเปียกอ่ะ
เอาเฟอสามถ้วยเด้อ
เลยเลย
มาสามคนเอาสามถ้วย
เหือใช่ไหมเหือเพื่อนเรียกว่า
แม่ละเลี้ยงนายเฮียโอ้แม่ผ้างามเนาะ
ตามธรรมชาติเอาได้ตามนี้เลย
ผ้าธรรมชาติเนาะงามงามพี่น้องผ้าฝ้ายเนาะอันนี้เนาะนี่เป็นร้านค้าในชนบทที่บ้านนาตาลเมืองนากายครับพี่น้องเป็นบ่อนท่องเที่ยวชุมชนในเขตถ้ำกองลอครับสินค้าก็เป็นพวกน้ำดื่มเครื่องดื่มแล้วก็มีมาม่าขายแล้วก็มีพวกเฟอครับขายนะ
คือข้าวเปียก
โดยอันนี้ขายถ้วยเท่าไหร่ไหมคะราคานะ
ชาวพันกีบอ่ะ
คือบรรยากาศโอ้ผ้างามเนาะไหมคะเนาะครับผ้าทอมือสินค้าแฮนด์เมดของชาวบ้านครับช่วงไฮซีซั่นนะช่วงใดช่วงแบบฝรั่งมาเที่ยวหลายๆนะ
โอ้ว่างเดือนสิบเอ็ดใส่เดือนสอง
ยามหนาวเนาะ
โดยฤดูหนาวเดือนสิบเอ็ดใส่เดือนสองละลาย
โดยบ้านบ้านเพิ่นเลี้ยงไก่เต็มบ้านเลยพี่น้องบ้านนี้นะเป็นเฟอไก่ขาย
ว่างวานนี้ก็หลายหลายพี่น้องคนมาเที่ยวว่างห้าหกสิบคนนี่
วิถีเมืองลาวครับหมู่บ้านชนบทกลางป่าครับเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มายากเติบที่แขวงคำม่วนครับ
จะมีไก่สดร้อน
นี่ครับเนื้อไก่เป็นตัวเลยพี่น้องไก่เป็นตัวเลยครับน้ำซุป
ๆน้ำซุปเฝออันนี้เป็นลวกเส้น
ไม่ใช่
บายบายด้วย เส้นลวกขี้เกลือหน่อยนึงจะกินแซ่บ
เอาแบบแซ่บที่สุดเลยเด้อกินแบบน้ำกับบ่ย่างบ่เรือนะต้องทำขอกินน้ำต้มอีกสินะ
เด้อเด้อต้องบีบมันใส่ก้อนมันเปื่อยบ่นะแล้วแต่นี้เดี๋ยวปรุงใส่ถ้วย แต่ว่า
นี่ครับน้ำซุปครับ อันนี้ แม่ค้าเพิ่นต้มไก่ให้มันเปื่อยนี่
เลย
ตุนน้ำนี่ตั้งแต่ตีห้าพี่น้อง
น้ำ <laughs>
จนฮอดเกือบเที่ยงเลยครับตอนนี้นะ ผมเป็นลูกค้าคนแรกมากินมื้อนี้ครับพี่น้อง
เลยครั้งอันที่แรก
โดย นะ
ด้วยสองหมื่นกี้
เฝอลาวแซ่บๆกลางหมู่บ้านกลางป่า
<laughs>
ชนบทที่เมืองลาว
บ้านนาตาลเมืองนากาย
สาวหน้าต่างงามอยู่ปะ
โอ้งามหลายสถานตาล
งามหลายยังสวยหลายคนอยู่เนาะ
เลย <laughs> อ่า เอาวางให้
ธรรมชาติยังแบบบ้านๆอยู่ครับยังแบบเป็นแบบวิถีเมืองลาวเลยพี่น้องบัดนี้ดิบๆเลยครับ ยังพยาขี่รถโฟร์วินมารถเท่ๆมาหน่อยแล้วรถพี่น้องจอดว่าน่าทำหนังเรือมาคือเก่าครับแม่นบ่ไอ้ <laughs>
มาจะพูดก็ได้มาจอดไว้แล้วเขาทัก
เฝอลาวได้หลายๆครับนี่เส้นหลายแห้งครับ นี่ไหนมัน
ติดความไปพ้นได้เนาะ ส่วนลายซื้อเครื่องมาขายเท่าความไปพ้นบ่เอาพ้นคำบ่
โอเค นี่ครับ
เครื่องนะ
กาย
อ่าเครื่องขาย
บ่บ่มีแต่ทั้งสุด
มีแต่นักขายเนาะ
ทางรถฮอตแล้วเขาก็เทีย
มันยาง ยางหนัก
นัว
ทางนี้ไปช่วงยาง
ยางใน
นัวรสชาติแบบบานๆแซ่บๆพี่น้อง
ทางรถบ่ฮอตเขาเทียทางนี้นะบัด
แต่เก้าทางยางที่มันก็ลงที่ไหน
เออสบายดี นะเราแค่นั้นทางนี้เราเอาขวดลูกตัวโคตร เมื่อวานนี้เหรอเออเราไม่ได้เมื่อนะวานนี้นะ
เดี๋ยวนี้สลายนักศึกษานะ จบโทมาแล้วก็มาทำงาน ทำงาน มันจะแต่ มักยากขี่รถถีบแล้วมันได้หลายหลายประเทศ
ไก่นุ่มบ่ยากพี่น้องเด็ดเลย
บ่มีเดินบุญเลยเนาะ
โอ้เว้ย
ฮะ
ขึ้นดัง
อืม
หืมคือไห่บาดเนี่ย
เรียนรุ่นเดียวกับไอ้มอนจุนี่วะ
อันนี้จากมือแล้วแม่อันนี้
ฮะ
จากมือแล้วครับแม่อันนี้
โอ้เขาใช้เวลาสิบวันใด
สิบวันเนาะ
โดยทำเพง่ายเด้ ถ้าเวลาแขกมาหับอ้องหับแค่
โดย
นี่แค่มาเลย
ทั้งตีนทั้งมือพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคนใช้ตีนเก่งครับ
อาเทศ
ตัวนี้เป็นริ้วหัวจุกลาย
โดย
ยาอะไรฮะนี่ยาใช่ไหม เออยาใช่ไหม เสียชีเช่นยากับไฟตามไป โอ้ ซื้อที่นี่ก็ให้พันแล้ว พวกเราพบแล้ว ผมพบไปเออดี ยา ไปผมไปแล้ว
นี้หาตำท้ายแต่นี้ที่นี้เป็นลายมันอยู่ทางนี้ลายคอคือนะคะมันอยู่น้ำริ้ว
ไปไล่ผม
อ๋ออันนี้คือผ้าลายคอวะ
นี่ โดย
ผ้าลายคอที่เมืองลาวครับ
แม่ละพื้นบ้านเฮา ลายพื้นบ้าน
อันนี้เฮ็ดมาจากปีเลยครับ อันนี้
ฮะ
ผ้าลายคอนี่เฮ็ดมาจากปีเลยครับ
แต่พอแต่แม่เฮามา
แต่พ่อแต่แม่เนาะสี่สิบห้าสิบปีพุ่นเนาะ
โดย โดย
นี่คือผ้าฝ้ายลายคอที่เมืองลาวครับพี่น้อง
ลายลาย แม่นลายพื้นบ้านเฮา
เดี๋ยวเขาจะไปย่างส้มไอ้ตัวผ้าที่เพิ่น เฮ็ดแล้วที่เป็นลายคอเดี๋ยวพี่น้องว่าเป็นจังไดนะ
จะคู่ราชปีนี่เฮียมานำอยู่ เดี๋ยวจะมานั่งอยู่นี่
ใส่ขเมผ้าลายคอนะที่แม่ตั้มเมื่อกี้นะนี่วะ
โดย
อันนี้เรียกว่าลายคอมันคือใหญ่เทสะ
นะลายคอวงนี่นี่
โอ้อันนี้เรียกว่าผ้าลายคอใหญ่เนาะอันนี้เนาะ
โดยตัวนี้วงโดย
ครับอันนี้ขายพื้นเท่าไหร่แม่ตัวนี้นะ
ตัวนี้บอกแสนแปดสิบพัน
แสนแปดสิบพันกีบเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องผ้าผ้าไฟ
อันตัวนี้เป็นขอซิงพื้นให้เบิ่งก็ได้
โดย
อืม เราขอซิง <laughs> โดยตัวนี้
โอ้พี่น้องครับบรรยากาศในถ้ำงามหลายครับ อันนี้คือผนังของถ้ำพี่น้อง เป็นหินเป็นทรายเป็นกากเพชร ระยิบระยับเลยครับสวยงามหลายครับ เป็นจุดชมวิวในถ้ำกองลอครับ อากาศเย็นๆครับพี่น้อง วิวสวยงามหลายครับหินย้อย ตามผนังภูเขานะครับ ผนังถ้ำนะครับพี่น้องงามหลาย มันช่างยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินครับบรรยากาศในถ้ำกองลอครับ หินงอกหินย้อย ไหลมาเป็นชั้นๆเลยครับจุดนี้สวยงามเพียงพี่น้อง งามหลายพี่น้องครับ คือไฮไลท์ จุด viewpoint ชมวิวงามๆในถ้ำกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วนครับ ภูเขาหินปูนที่มีความสวยงามในการเดินทางมาเที่ยวชมธรรมชาติเมืองลาว ได้บ่ได้บ่ ได้หลายเนาะเต็มของเลยเนาะ <laughs>
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวทำช้าๆ ในฤดูฝนมันชุ่มฉ่ำ เดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสงสดชื่น แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หายเสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม